มากันถึงช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง พี่จุ๋มยังคงมีปณิธานที่แน่วแน่ในการเดินทางลงพื้นที่ เพื่อที่จะส่งมอบรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้พี่จุ๋มพาไปที่ไหนไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
วิษณุจากอดีตสาวประเภทสองที่โลดแล่นอยู่ในเมืองหลวงเหมือนเด็กหนุ่มสาวทั่วไป แต่ความสนุกที่ได้กลับมาเป็นความทุกข์ที่ทำร้ายตัวเอง ต้องหอบความปวดร้าวกลับบ้านหวังพึ่งญาติพี่น้องแต่เหมือนถูกซ้ำเติมญาติเมินหน้าเพราะรังเกียจ แต่อะไรก็ไม่ร้ายเท่าพ่อตัวเองแท้ๆอย่างเมินหนีซ้ำป่วยหนักเส้นยึดเดินไม่สะดวกจนสุดท้ายเชื้อขึ้นสมองตาบอดสนิทไปหนึ่งข้างต้องมาเดินเก็บขยะข้างถนนขายเลี้ยงชีวิต บุญซ้ำกรรมซัดยังมาเจอโรงพยาบาลปฏิเสธออกบัตรรับรองผู้พิการทุกวันนี้ใช้ชีวิตอย่างอนาถา
ก็เขาให้ของผมมาผมก็ คนบางคนก็สงสารเขาเมตตาเขาให้ผม
อืม
ผมก็ได้กินกับเขาบางทีเขาให้ไก่มาให้ขนมมา
อืม
ก็พอได้อยู่ได้กินผมไม่ร่ำไม่รวยหรอก
อืม
มันก็ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะเนาะมัน แขนข้างขวาไม่ค่อยดีหมดเลยตาก็เสียข้างขวาแขนก็เสียข้างขวา
ตาเสียเพราะอะไร ตาเสียเพราะอะไร
ผมไม่รู้หมอเขา ไปนอนโรงพยาบาลก็เป็นอย่างนี้เลย
ตั้งแต่เช้าวิษณุหลังตื่นนอนจากที่พักซึ่งไม่ต่างจากเล้าไก่ที่แทบจะหลบแดดหลบฝนไม่ได้วิษณุจะลุกมาหุงหาอาหารเป็นอาหารมื้อที่เหลือจากเมื่อวานเป็นส่วนใหญ่จากนั้นจะเดินไปพร้อมถุงปุ๋ย2 ใบคู่ใจออกหาเก็บขยะเศษเหล็กเศษพลาสติกกระป๋องน้ำอัดลมรวมทั้งขวดเปล่าที่มีคนทิ้งข้างถนนบางวันแทบไม่ได้หรือได้ไม่พอจะเอาไปขายหิวก็ดื่มน้ำเปล่าที่นำติดตัวมาไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกก็ต้องไป
ช่วงนั้นเขาป่วยอยู่เดือนกว่า ที่โรงพยาบาลทีนี้ก็เลยว่าหายป่วยไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนก็เลยมาทำกระท่อมให้เขาอยู่
อืม อืม
ญาติญาติช่วยกันทำจ้ะ
อืม
เราไม่ได้ทำคนเดียวหรอก <chuckles> ช่วยเหลือตัวเอง ไม่รบกวนใครอะไรเงี้ยเขาก็ทำหากินของเขาไปเก็บขยะกินไปวันๆ
หากอยากช่วยชีวิตต่อลมหายใจวิษณุก็สามารถโอนมาได้ที่เลขบัญชีวิษณุโดยตรงเลยนะคะ เพียงแค่เมตตาคนละนิดแทนที่ชีวิตที่เลือกไม่ได้ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. M Herb ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ